สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีข่าวดีมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ให้ได้รับทราบกันนะครับเมื่อมติครม.นะครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ล่าสุดก็มีมติอนุมัติงบเพิ่มเติมนะครับเพื่อนำมาเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 อีกจำนวน 28,000 กว่าคนนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับท่านมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับครม.มีมติอนุมัติปรับเพิ่มเป้าเยียวยาประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 ในกิจการบันเทิงอีก 28,000 คนนะครับ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับครม.ก็มีมติเห็นชอบตามคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ให้ประกันสังคมปรับเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเยียวยาประกันสังคมอีก 28,000 คนนะครับจากเดิม 110,669 คนนะครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติตามคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้โดยให้สำนักงานประกันสังคมเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนที่ทำงานในกิจการบันเทิงนะครับที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการคุมเข้มของรัฐรวมถึงผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงโดยปรับเพิ่มกลุ่มเป้าหมายผู้ประกันตนมาตรา 39 และม 40 จากเดิมเป้าหมายที่ขอรับการเยียวยา 110,669 คน ให้ปรับเป็น 138,669 คนเพิ่มขึ้น 28,000 คนนะครับพร้อมปรับกรอบวงเงินเยียวยาจากเดิม607ล้านบาทเป็น747ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น140ล้านบาทนะครับทั้งนี้ภายหลังมติคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครั้งนี้แล้วจะทำให้กรอบเงินกู้วงเงิน 500,000 ล้านบาทจะเหลืออยู่ประมาณ 90,000 ล้านบาทนะครับก็สำหรับม39 และม40 ก็ได้เฮกันอีกแล้วนะครับสำหรับกลุ่มกลางคืนก็ 20,000 กว่าคนนะครับเกือบ 30,000 แต่ว่านะครับอนุมัติเพิ่มก็น่าจะให้เพิ่มกลุ่มอื่นบ้างก็ดีนะครับ นี่ก็เป็นนะครับข่าวเยียวยาล่าสุดที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ